สวัสดีครับ ผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับ หรือชื่อจริงชื่อสถาพรวิจิตรสุนทรนะครับ ก็ผมเป็น content creator นะฮะ ก็สามารถติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube เอ็ม หัตถ์เทพ เอฟ ซี นะครับ Facebook ก็ชื่อ เอ็ม หัตถ์เทพ เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็จะมี TikTok นะครับที่ชื่อ เอ็ม หัตถ์เทพนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะฮะ ฝากทุกช่องนะฮะ แล้วก็ฝากทุกผลงานด้วยนะครับ จริงๆ วงการพระเครื่องกับครีเอเตอร์เนี่ย ถ้าสำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน ซึ่งวงการพระเนี่ยต้องใช้ความน่าเชื่อถือมากๆ หรือมีเครดิตมากๆ ถ้าเราอยากจะมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือเนี่ยเราต้องเอาตัวเราออกมา เช่นเช่นเดียวกันกับครีเอเตอร์คือเราต้องคิดคิดคอนเทนต์ เราต้องทำอะไรที่ดึงศักยภาพตัวเองออกมา แล้วก็ให้คนที่เขารับชมหรือคนดูเนี่ยรู้สึกว่าเขาหลงรักหรือชอบเราในสไตล์แบบของเรา ก็เลยมองว่าถ้าเราเอาพระเครื่องมา adapt เป็นตัวตนของเรา แล้วก็แบบลองเปลี่ยนแปลงและ create คอนเทนต์นั้นๆนะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปบ่อยๆ ผมก็จะเชื่อว่าคนดูหรือคนที่รับชมก็มีโอกาสที่จะสนใจเราหรือชอบเรา ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการออกไปเช่าพระ แล้วก็มีการแบบ ดูพระสอนดูพระด้วยนะฮะแต่แต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยกับคนที่พระมาปล่อยซะส่วนใหญ่ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อแชร์ประสบการณ์ แล้วก็จะมีการเช่าพระด้วย แล้วก็มีการสอดแทรกความรู้ไปด้วย ซึ่งการทำคอนเทนต์ของผมเนาะอยากจะให้เขารู้สึกว่ามาดูคนคนหนึ่งซึ่งมีการสนทนากับอีกคนคนหนึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะเจอใครว่าเออใครจะเอาพระเข้ามาปล่อย แล้วคนคนนั้นจะเป็นยังไง ซึ่งเขาก็เหมือนเหมือนผมมาเลยฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครมาปล่อย แล้วก็จะพูดคุยยังไง และจะจบที่เท่าไหร่ และประสบการณ์ที่ได้มาจากพระองค์นั้นจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆแบบเหมือนเรียลลิตี้ที่แบบเราไม่รู้คนดูก็ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไร แชร์ประสบการณ์กันอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ ก็เหมือนเหรียญมันมีสองด้านเนอะมันก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ก็จะมีบางคนที่มองว่าดีแล้ววงการจะได้ ขยับและเติบโตไปได้ อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนกับเอ้ยคุณมาพูดทำไม มันก็ทำให้แบบวิชาชีพเขาเนอะทำให้แบบบางคนลูกค้ารู้ แล้วต่อไปพวกผมจะทำยังไงกันอะไรเงี้ย มันก็จะมี คือมันจะมีสองด้าน แต่สุดท้ายเนี่ย ด้านที่เป็นด้านลบอะผมจะไม่ไม่ฟัง หรือว่าผมจะมองว่าเออเฮ้ยสุดท้ายมันต้องมีการโจมตีอยู่แล้ว เราเราเราจะดูในสิ่งที่มันบวก แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ ลูกค้าได้ประโยชน์ ซึ่งถ้าลูกค้าได้ประโยชน์เนี่ยสุดท้ายก็คือจบ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเวลาเราปล่อยพระเนี่ยเราปล่อยให้กับลูกค้า เราเราไม่ได้ปล่อยให้กับคนที่เขาโจมตีเรา คราวนี้เราจะต้องดูว่าเราจะต้องแคร์ใคร ถ้าเราแคร์ลูกค้าก็คือดูแลลูกค้า ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันควรทำแล้วมันเป็นประโยชน์กับเขาด้วย ผมว่าอันนี้ดีกว่าครับ ถ้าสมมุติว่า ผมเช่าพระเหมือนกับคนทั่วไปเนาะมันก็เหมือนกับเซียนพระทั่วไปที่เขาทำกันอยู่ แต่ถ้าเราฉีกแนวโดยการที่ว่าเราใส่ความเป็นตัวของตัวเอง มีการคุยเล่นมากขึ้นนะแล้วก็จะมีแบบความรู้ที่เพิ่มเติม บ้างผมเชื่อว่าจะทำให้คนเขาอยากจะดูคลิปมากขึ้นเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปบอกพูดถึงวงการพระเขาก็จะมองเหมือนคนอายุ ห้าหกสิบมีหนวดมีเคราแล้วก็มานั่งจิบกาแฟนะฮะแล้วก็นั่งกินน้ำชากันแล้วคุยเรื่องพระแต่ในยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเด็กมหาลัยหรือว่า ผู้หญิงเนี่ยก็ชื่นชอบพระเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันมันมันเหมาะและมันตรงกับยุค นะฮะก็เลยคอนเทนต์ที่นำออกมาเนี่ยก็มันจะเป็นแบบประมาณแบบเหมือนเรียลิตี้แล้วเราก็แบบคุยเล่นกับลูกค้าแล้วก็อาจจะมีมุกเพิ่มเติมไปบ้างเพื่อให้คลิปมันดูสนุกสนานให้มันเพลินแล้วก็แบบเออพอดูจบแล้วก็เออได้ความรู้ได้ความสนุกสนานด้วยผมว่ามันก็ทำให้ให้คนดูรู้สึกรู้สึกดี เอ่อจริงๆปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าโตมากๆแล้วนะครับจริงๆวงการพระเนี่ยเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์นะ จีนฮ่องกงสิงคโปร์มาเลนี่ชอบมากนะฮะ แต่ด้วยความที่ว่าด้วยด้วยเทคโนโลยีเนาะถ้าสมมติยิ่งยิ่งมีโอกาสได้เทคโนโลยีที่ดีขึ้นผมเชื่อว่าอย่างพระเครื่องเนี่ยก็จะเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็แบบใกล้ชิดมากขึ้นอย่างการจับต้องเนี่ยนะอย่างปัจจุบันเนี่ยเราประมูลพระเรายังไม่เห็นพระตัวจริงนะเห็นแค่จากทีวีแต่ต่อไปเนี่ยอาจจะจับได้เลยแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาได้เลยผมว่ามันเป็นไปได้แน่นอนแต่ขอแค่ระบบหรือว่าเทคโนโลยีนั้นเข้ามาถึงเมื่อไหร่เนี่ยแล้วจะมีใครคนคนแรกที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองครับ คือผมอ่ะผมมาดูอยู่ฮะผมดูอยู่ว่าเฮ้ยมีรางวัลอย่างนี้ด้วยเหรอแล้วผมก็เห็นมีมีคนไปรับรางวัลนะผมก็แค่แอบคิดว่าเฮ้ยถ้า ถ้าเป็นตัวเราล่ะเราจะรู้สึกยังไงก็จริงๆแอบคิดอยู่ว่าเราอยากจะได้เหมือนกันเพราะว่าการที่เราทำทำ content creator พวกนี้เนะเราก็ไม่มีใครหรอกแบบเอ้ยเราไม่อยากได้รางวัลทุกคนเนี่ยอยากจะได้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกยังไง คือถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เราก็เรารู้สึกดีใจมากแล้วเรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันมันเหมือนกับหนึ่งเลยเราเราทำสิ่งที่เรารักสองเลยเนี่ยไอ้รางวัลที่เราได้เนี่ยมันมันเป็นรางวัลที่มีมูลค่าทางจิตใจของเรามากก็ดีใจครับบอกเลยดีใจมากครับ เห็นแบบนี้เนี่ยก็ยังทำงานเหมือนเดิมตีเลยหกวันถึงเจ็ดวันกลับบ้านไปก็ยังคงทำงานเอาบางทีเอาคลิปมาตัดเองอะไรที่แบบดูแล้วอันนี้อันนี้เราชอบเออเราก็จะตัดเก็บเอาไว้แล้วก็เราก็มาลงเองคือถึงจะมีทีมงานก็ตามแต่เรายังคงทำงานเหมือนเดิมเออข้างหน้าเราแบบดูสวยหรูแต่หลังบ้านเราให้น้องๆทำหรือว่าให้ทีมงานทำไม่ใช่เลยฮะผมยังคงเป็นหนึ่งคนที่ขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาครับนี่คือเคล็ดลับของผมครับ ก็จริงๆถ้าใครอยากจะแบบได้รับรับชมคอนเทนต์ดีๆแล้วกันนะที่เกี่ยวกับเรื่องพระแล้วก็ไม่เครียดนะฮะแล้วดูแล้วรู้สึกดีด้วยนะครับก็แนะนำในช่อง เอ็ม เทพ เอฟ ซี นะครับเรามีความสุขนะฮะกับการที่ได้ดูด้วยนะครับและมีความรู้เรื่องพระเข้าไปด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะฝากติดตามช่อง เอ็ม เทพ เอฟ ซี ด้วยนะครับ